กระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ทรงสวยๆสีเทาดำนะครับ เรียกว่าสีนี้หายากมากนะครับ รถเดิมสภาพสวยนะ สภาพใหม่กริบและไม่วิ่งน้อยๆเลยคันนี้บอกเลยไม่หลักหมื่นนะครับ ด้านในใหม่กริบเบาะได้เบาะหนังด้วยนะครับ สเปคดีน่าใช้และเป็นเกียร์ออโต้ครับ กระบะปีใหม่นะครับ วิ่งน้อยน่าใช้มาก รถเดิมมือเดียวป้ายแดงนะ รถแค่ สาม ปีนะครับ วิ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกนะครับ ปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโล นี่คือ Revo Cab เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยครับ เรียกว่าชุดแต่งให้มาครบๆนะ มีบันไดข้างใช้บันไดใส่มาให้ด้วย เรียกว่าครบเพียบพร้อมเลยคันนี้ สีบรอนซ์เอ้ยขออภัยครับ เป็นสีเทาดำนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย สีนี้หายากมากนะครับ เรียกว่าเป็นสี rare item เลย มีแค่คันเดียวในบริษัทเท่านั้นนะครับ เราหามาแล้วมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาดีครับ ใครสนใจนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ งวดผ่อนนะครับ อยู่ที่งวดละ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับ นี่คือ Revo นะครับ รถเดิม สองจุดสี่ ดีเซลเดิมๆแบบนี้นะครับ สีเทาดำสภาพเดิมนะ ตัวใหม่หน้าใหม่ครับ ได้หน้าหมูป่าโฉม Entry นะครับ เป็นตัวรุ่น Entry นะ และดูนะครับทะเบียน หกหกแปดหก นะ ทะเบียนเป็นตัวหนังสือสีเขียวคันนี้ได้เรียกว่า เป็นจดบันทึก เอ้ย บรรทุกนะครับ จดบันทึก บรรทุก เอาไปจดบรรทุกเรียบร้อยนะครับ บรรทุกได้ครับ เรียกว่าเอาไปใช้งงใช้งานได้เลยนะ สีนี้หายากมาก สภาพสวยกริบนะ ดูเลยครับ ใหม่ๆ ขนาดแม็กนะครับ ริ้วรอยไม่มีเลยนะ ค่อนข้างใหม่ครับ ยางมิชลินด้วย และยางมิชลินนะครับ ยางใหม่แม็กแท้ ปียี่สิบสอง ตรงปีตรงรุ่นนะครับ ไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัดกรอบด้วยตัวสีดำ piano black ครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ไฟหน้าซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ไฟหน้าซ้ายขวาเดิมๆนะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับ มีให้ครบ ส่วนตัวยางตัวแม็กนะครับ ตัวนี้ แม็กและยางนะครับ สภาพสวยงามนะ เดิมๆนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อด้านในนี่เรียกว่าเดิมงามเลยนะครับ เฟรมเดิมนะครับ ไม่มีตัดต่อไม่มีชนแน่นอนแบบนี้นะครับ เฉียงล้อ สี่สิบห้า องศาให้ดูแล้วนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ เป็นสีดำด้าน ไฟเลี้ยวในตัวพร้อมเรียบร้อยนะ พับได้แบบนี้นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ เป็นพับมือนะ ถ้าตัวสูงจะเป็นพับไฟฟ้านะครับ ก็ออปชันที่ให้มาถือว่าครบนะครับ และสีสันผิวพรรณรถเนี่ยบอกเลยไม่ต้องพูดถึงใหม่กริปนะ ใหม่กริป มาแต่ข้างนะครับ เป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้เรียกว่ารถสวยราคาดีนะครับ ไม่ถึง ห้าแสนนะ ก็ ราคาเนี่ย ทุกคนคงอยากจะฟังนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สีเทาดำมันจะกลมกลืนหน่อยนะครับ ดูมืดๆทึบๆหน่อยนะครับ เพราะเป็นสีเทาดำ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้ สีแบบนี้หายากมากนะครับ ไฟท้ายเดิมครับ บอดี้งามๆเลยนะ เดิมๆ ใส่กันชนท้ายมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปใส่ให้นะ เหมือนช่างเอาแกะออกนะ มันมันเหมือนมันอ้าหน่อยนึงนะ เขาแกะออกจะใส่ให้ใหม่นะครับ เปิดดูแม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์นี่ค่อนข้างใหม่นะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลยนะครับ เปิดดูกระบะท้ายนะครับแม็กไลเนอร์นี่สภาพแบบนี้ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ตัวกระบะท้ายเนี่ยตะเข็บนะครับสำคัญเลยซ้ายขวาเดิมๆนะงามๆนะรอยต่อรอยพับทุกอย่างเดิมๆนะครับนี่ตะเข็บเดิมชัดเจนนะไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวไม่ล้างไม่หายนะครับตาปั๊ม ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับสอนดูแนะนำกันดูด้วยนะครับเพราะบอกเลยว่าในคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยสิบกว่านาทีไปถ่ายดูทุกจุดนะครับถ่ายดูทุกจุดเลยนะครับเห็นไหมตะเข็บโครงสร้างเดิมนะครับนี่เดิมๆเห็นไหม ซี อาร์ ซี แอล เดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับซีเดิมนะครับนี่ซีเดิมวันที่เดิมทั้งหมดนะครับ ซีเดิมวันที่เดิมทั้งหมดนะนี่โครงสร้างทุกอย่างเดิม นะครับ หูจับเป็นสีดำด้าน นะครับ หูจับเป็นสีดำด้านนะสภาพสวยนะครับ ช่วงล่างนะครับตัวเตี้ยนะแหนบจะเป็นแหนบแบบใต้เพลานะครับซึ่งจะดีกว่าตัวสูงในเรื่องของการบรรทุกนะครับการใช้งานนะตอบโจทย์กว่าเยอะนะครับอันนี้คือตัวรีโวตัวเตี้ยนะครับท่อเดิมนะครับท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย เรียกว่าสภาพสวยนะสภาพสวยนะครับแล้วก็เลขเฟรมชัสซีจะอยู่ล่างขวาครับ ตรงนี้เลย นะครับ ตัวหนังสือสีขาวๆเห็นไหมครับ นี่เลยอันนี้สภาพเดิมนะ เห็นไหมครับเลขทุกอย่างครบตามเฟรมตามเรียกว่าตาม เล่มรถเลยนะครับ ศูนย์ห้าเจ็ดสองจำไว้นะเดี๋ยวไปพาไปดูนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับมันจะมี เพจเนาะเพจอยู่หน้าเครื่องด้วยอย่าพาไปดูนะเพจสำเนารถต้องตรงกันนะครับ เพจสำเนารถต้องต้องตรงกันแล้วเปิดดูด้านในครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับเบาะหนังรีโวด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าอ่าสภาพไม่ดีนะสภาพสวยมาก นะได้ขาเอ้ยได้แดงนะครับเดิมๆสวยๆนะสภาพดีและโครงสร้างครับ นี่ครับ หัวนงหัวน็อตเหลี่ยมสันส่วนคมชัดเจนนะครับนี่เดิม เดิม นะครับ สภาพเดิม นะครับ ตัวซีต่างๆหรือ อ่าในเรื่องของประแจแม่แรงทุกอย่างยังครบเลยนะครับนี่สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ อ่าสภาพเดิมนะ ตัวถังบอดี้เดิมเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเบาะแถวสองไอ้เบาะตอนแรกนะครับ อันเนี้ยมันพับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ ปรับสูงต่ำตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ปรับได้นะ ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนได้นะ ผ่อนได้จะไฟแนนซ์ได้นะครับ เงินเดือนก็สักหมื่นเก้า สองหมื่นซื้อได้คนเดียวจบนะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คสปอตนะครับ แสงอาจจะแยงตานิดนึงนะ นี่ครับเม็ดอาร์คโครงสร้างได้เดิมโรงงานนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะเนี่ยครับเดิมๆอ่ะแล้วก็ด้านในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สภาพใหม่เลยนะคันนี้นะครับ ดูจากสภาพแล้วใช้น้อยแน่นอนนะครับ ยังใหม่ยังกริบแล้วก็จับไปไม่ลื่นมือนะ จับไปไม่ลื่นมือนะครับ มันยังสากๆอยู่เพราะอะไรครับ มันยังใหม่อยู่หนังยังใหม่นะครับ แบบนี้หนังยังใหม่มันสากนะครับ มันเลยบ่งบอกว่ารถเนี่ยใช้งานน้อยนะครับอ่ะเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ต้องมีคลัตช์สตาร์ทได้เลย ชึ่งเดียวติดนะครับ นี่ชึ่งเดียวติดนะ ไมล์สี่หมื่นเจ็ดนะครับคันนี้บอกเลยห้ามพลาด ไมล์น้อยมีคันเดียวเท่านั้นปียี่สิบสองนะครับแอร์เย็นปกติทุกอย่างเลยนะครับ
Air India has said that it is
วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธมีครบ
followed required procedures after a Boeing seven eighty-seven jet took off from London despite a possible fuel switch defect
Apple CarPlay นะครับเพ นี่ครับเครื่องเสียงนะ ปกติทุกอย่างครับ
later grounded in India for check.
ไมล์สี่ หมื่นเจ็ดนะครับ
The airline on Sunday,
รอบเครื่องปกติไม่มีสวิงนะครับเครื่องนิ่งๆสถานะทุก
pilot observed that a fuel control switch did not remain latched
อย่าง เดิมๆ นะครับ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มเดี๋ยวมี warranty ศูนย์ให้หนึ่งปีสองพันโลด้วย แถมกล้องหน้าให้อีกนี่ครับ
Decided to proceed with
แถมกล้องหน้าให้ด้วย
India,
คุ้มๆนะครับ
reported a possible defect after landing,
อ่าแล้วก็พวก
leading to the aircraft
วัสดุต่างๆยังใหม่ยังกริบนะ เพราะไมล์แค่สี่หมื่นโลนะครับ
Now for
หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดี โหมด eco มีโหมด power มีให้ครบ
massage, physical therapy,
นะครับ
spa tourism,
เนี่ยสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ
possibilities in Thailand.
สภาพเดิมสภาพสวยนะ
Relaxation,
ใครหาอยู่นะครับ
rejuvenation,
เนี่ยถ้าแบบนี้ผมบอกเลยนะอ่ะ
Thailand spas.
ใหม่มากนะครับ เกียร์แบบ single shift ด้วยนะครับ เกียร์แบบขั้นบันไดเข้าง่ายไม่หลง และมันมีโหมดที่เป็นโหมดแบบเกียร์ manual ให้ด้วยเผื่อบางคนแบบ เอ้ยเกียร์กระปุกทำยังไงนี่ครับมันมีมาเนี่ย ตรงนี้ตบมาตบขวาเป็นเกียร์กระปุกนะครับ มีหก speed นะ เรียกว่ามีหก speed นะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของเก็บสำเนารถนะครับ เห็นไหมไปเห็นที่เป้บอกไหมครับว่าเลขเฟรมนี่ตรงนี้ครับ
On Radio Thailand.
อมริสา นิดนาถ
ศูนย์ห้าเจ็ดสอง เห็นไหมครับ ไป เดี๋ยวไปดูแผ่นเพจกัน แผ่นเพจต้องตรงนะครับ และคันนี้เป็นรถมือเดียวนะในเล่มเห็นไหมครับ รถมือเดียวนี่เห็นไหม ลำดับที่หนึ่งนะครับ อ่ะไปดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงนะครับ ดูให้จบดูให้ครบนะครับ วันนี้ก็คือรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย สีหายากครับ ย้ำว่าสีหายากเลยนะ รถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ดูเลยครับ สภาพสวยแป้นเบรกยังใหม่ยังกริบเห็นไหมเนี่ยครับ สวยๆเดิมๆนะ สภาพเดิม นะ ปึ๊บ มา ดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ เล่มอยู่ตรงนี้แล้วสำเนาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวพามาดูนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงเฟรมเป็นยังไง แล้วก็ตัวแผ่นเพจเป็นยังไงนะครับอ่ะด้านหน้าเปิดมาฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมสภาพสวยนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ นี่น็อตเดิมโรงงานนะ น็อตเดิมโรงงาน นะครับ แก้มเดิมสภาพสวยนะครับ แก้มเดิมสภาพสวยนะครับแผ่นเพจอยู่ครบปียี่สิบสองนะครับ นี่ปียี่สิบสอง เห็นไหมครับ แผ่นเพจแท้เดิมนะ แล้วดูนะมีเลขคัสซีนะศูนย์ห้าเจ็ดสองเห็นไหมเนี่ยครับ ต้องตรงกันนะครับ เห็นไหมว่าต้องว่าตรงตรงกันนะครับ นี่ตรงกันนะ เห็นไหมครับ ซื้อได้ครับถ้าแบบนี้ซื้อได้อ่า นี่คือการดูการตรวจนะครับ ให้จ้างช่างมาตรวจได้เลยนะครับถ้าไม่จ้างช่างก็จ้างเป้นี่แหละมาเดี๋ยวเป้ตรวจให้นะเอาขอสามขอเอาพันห้าพอนะครับปกติเราคิดกันสามพันผมขอพันห้าพอนะครับนี่สภาพเดิมๆงามๆนะครับ ไฟหน้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะครับ ของเดิมแท้ไทยเคยโตครับ แบรนด์ของเขาเลยนะครับ เขียนว่าไทยเคยโตอยู่เห็นไหมครับ คันหน้ามีรอยขบปกตินะ เห็นไหมครับวัสดุค่อนข้างใหม่ตาไก่ไม่มีขยับนะครับถ้าแบบนี้นะครับซื้อได้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับเครื่องเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ แล้วก็พวกหัวนงหัวน็อตเห็นไหมเดิมเช่นกัน นะ นี่หัวน็อตเดิมนะครับสภาพสวยร่องแก้มชัดเจน นะครับ ดูเลยนะ สภาพสวยงามนะ รถเดิมครับฝาเดิมเครื่องเดิมค่อนข้างใหม่มากเพราะไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับย้ำว่าไมล์แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับคันนี้โคตรคุ้ม ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับกระบะแคปเตี้ยเกียร์ออโต้สีเทาดำสีหายากปียี่สิบสองไมล์แค่ สี่หมื่น หายากมากมีคันเดียวเท่านั้นนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับแต่ไฟแนนซ์ได้เต็มเต็มยอดจัดล้นๆนะคันนี้ได้ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เลยนะครับขายแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าหมื่น ยอดจัดได้ล้นนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เงินเดือนรายได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่น ขึ้นไปซื้อได้คนเดียวจบครับลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับรถสวยน่าใช้ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดรีบโทรมาก่อนติดจองนะครับ